สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วๆ สวัสดีครับ น้องปางสวัสดีค่ะก่อน
อีน้องปางบ่ได้
เอาไปอีพ่อ
เอาหยัง บักขามส้มเด้
บักขาม
มีนี่มาหยังเกาะ
บักขาม
มาหาไผ
มากินกับปลาแดกบองค่ะ
มาหาไผ มาพี้ มาออกกล้องก่อน มาหาไผ
เอาไปอีพ่อแล้ว
มาหาไผ
มาหาพ่อตับ
มาไหน มาหาอีย่าเต อีย่าบ่สำบายนั่นไหม อีย่าไหม ถามอีย่าดู เซาไข้ไป ถามดู เซาไป เซาไป เซาไข้ไป
เบิ่งส่งให้อีพ่อตับ
เอาอีพ่อถามอีย่าแหมว่าอีย่าเซาไข้ไป
ยังนุ่งจังใด
เนี่ย ไอ้ทูบนี่
ลุกบ่ได้ดอกวิน มันจะนอนอย่างเดียว วินนอนอย่างเดียว
จะอาบน้ำ
อาบน้ำจั่งอาบ คือว่าบ่สำบาย อุ้ย
มาแล้วมานี่ เออ ไปโลด หาผู้ที่
ไปเลย
ไปโลด
ออกบ่ได้ ตัวเขาล็อกไว้ แมวสิออก เปิดเบิ่งคลิปเจ้าของ มันจะออกทีวี
ผู้ใดออกทีวีนั่นล่ะ
นั่นไป พากันไปโลด บางเที่ยมันต้องไปดอกเนาะ
กินข้าวซะเกินล่ะ
อยู่กับอีพ่อเนาะ มันต้องไปเนาะ
ได้กินชูกินอยู่พุ่น
อีเปียวมันไปไสเกาะ อีเปียวมันไปไส สูไห้นำอีแม่สูบ่
บ่
เซาไห้ จะไปออนซอนมัน มันไปโลด มันไปอยู่กับพ่อสูอยู่กรุงเทพฯพุ้น ไปไสเกาะ อีพ่ออยู่ไสเกาะ
อีแม่เปียวไป อีแม่เปียวไปอยู่
อยู่ไส
อยู่ทะเล
อยู่ทะเล
อีเปียวอยู่ทะเล
กับไผ
กับพ่อแปด
กับพ่อแปก
แม่น
ถูกคือว่าไปอยู่นำหั่น น้องทูบมานี่ก่อน เร็วๆ สิไปไส ฮะ ใส่มายืนนี่ก่อน มายืนนี่
ไป
มายืนนี่ก่อน ไปหาไผก่อน หาผู้เที่ยงเฮ็ดหยัง ว่านยังอยู่นำกันบ่พอติอยู่ในรถ อื้อหือ
ไปให้นางน้องฟาง
ไป เขาไปมางานใดเขาก็ไปพุ่นน่ะ
ติ นั่นดี เปิดได้แล้วดี เปิดกินเป็นแล้ว นั่นเก่งแล้ว
กินแล้ว เก่งแล้ว
นี่บักส้มแม่ มันคืออยากแท้ว่าตำบักขามแท้บ่ว่าเนาะ นี่บักขาม
ปลาแดกบองก็มีบ่
บ่ยาย มีบ่ปลาแดกบอง
เออ
มีตอนบ่
มี
เลิศ
แม่บ่ฟักนะ แม่ฟักแต่ข้างหัวมัน
เอาทูบ ไอ้เทียนไปเอาถ้วยมาไป ไปปลาแดกบอง
เอาถ้วยน้ำยามาให้พ่อกินบองปลาแดกกับปลา
แต่ว่าเดี๋ยวอีพ่อไปเอาเองดอก มันอันนั้น อีรวยสิออก
ขังไอ้รวยไว้เคยแน่มันก็ถ้าออกมา
อืม
วินละล่มสันติ
บ่ได้ลบนี่ยายข่อยก็วิ่นนอน นอนเราข่อย
นี่นอนอยู่ผู้เดียว
นอนอยู่ผู้เดียวเนาะมันสวยแล้วตัวนี้แม่บัดนี้ก็เลยเหยียดข้างนึงที่ก็เลยสิลุกขึ้นมันเลยวินตึบมา
อืม
ติ
ก็เลยคอย คลานลงมาทางพี่ ไปปิดไฟหันแล้วค่อยคลานลงมาก็เลยมานอนอยู่นี่ บ่ฮู้เมียฮูเมียคำล่ะเด็กน้อยแตกจนจนอยู่โรงเรียนข่อยจัง อ้านี่มันสวยปานใดซั่นนี่ข่อยว่าข่อยจังนั่น
บัดนี้
มื้อนั้นโทรมาก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะ
เขาเป็นหยังแล้ว
เอาเมื่อนั่นก็บ่เป็นหยังนะข่อยเอาข้าวต้มมาให้ก็ดีๆอยู่เนาะ
โทรมาบ่เซาเด้ อือ
แม่ใหญ่เลาก็เอาข้าวต้มมาให้
ว่าอั่นสิเอาบุญบอกเงินมาสิติ
เออ
โทรมามื้อนั้นน่ะ
เออยายก็เอาห่อข้าวต้มมาให้กินก็ได้กินอยู่
เห็นแต่อั่นยายสำมาบอกว่าอั่น ยายวงมานี่ติเลามาหยัง
อืมมาขายส้ม
ขายส้ม
อีวงสิมาขายส่ง
อืม อืม
แต่ไหม
อืม โอ้ยเก่งเถอะว่า
คือบ่เอาซ้อนมานำ
ซ่อนอยู่หันมีบ่นี่ล่ะ
ก็ซ้อนมาตักประเดก
แม่ซ่อนอยู่หันมีบ่ลูก
เอา
สูตรนี้แหม อยู่หันแหมมีบ่
เป็นบ่าวแล้วใส่ได้ญ้อนแล้ว
ใช่ได้อยู่เด้
มีบ่ล่ะ
ไปวันมาแล้วก็มาตำหู
มีบ่
เออ
อืม
ซ่อน
พอกลางไว้หั่นล่ะบ่ทันได้ตำอยู่กลางตัววัน
บ่มีติล่ะ
มันมีก็เป็นหยัง
บ่มีก็เข้าไปเอาในเรือนไป
ปาดว่านนี่
ไปในยาในยาไป
ปาดว่านนี่ล่ะปาดแล้วก็กินข้าวแลง
บักหลาเอาใส่ถ้วยนี่ไปนี่เอาใส่ถ้วยนี่เออ
ไปเอากินซะเกินไป
อาบน้ำกินข้าวแลงแล้วก็เข้าบ่นอนเลยบ่ได้ย่างมาพี่
ถ้วยใหญ่นี่เอาถ้วยนี้ใส่ปลาแดกบอง
เออ
อืม
ว่ามันบ่เป็นอีหยัง
อืม
บ่รู้จัก
อันเด็กน้อยมื้อนี้ก็ให้เอวเด้ตั้งแต่ไปนอนนำมียาไปนอนนำมียา
เออก็มีแต่
ไปหาอีพ่อตับ
นี่ก็นั่น
ก็นั่นล่ะก็เลยว่าเอ้าผู้ใดสิมานอนเป็นหมู่วะก็เลย
นี่นะ
ว่าสิบอกอีเปรี้ยวโทรบอกยายผ่องมานอนเป็นหมู่เลาแหน่ว่าสิว่าอยู่ คันบ่มีรถมาก็เหมามาโลดว่าสิว่านั่นล่ะ จั่งใดบ่มีผู้ใดมานอนเป็นหมู่บัดนี้ก็เลยคิดพ้ออั่นแม่ใหญ่จง
เออ
ก็เลยโทรบอกพ่ออั่นว่าอั่น ไปบอกแม่เลามาอั่นนอนเป็นหมู่เออบอกไปแล้วบอกมาแล้วว่าจั่งซี้
อืม
ไปแล้วเดะว่าจั่งซี้เออก็หายห่วง
อืม
คันข้อยก็บ่มีอันเป็นสิข้อยสิลำข้อยก็เป็นเฮ็ดงานข้อยก็
แล้วอีจุง อันมาก็บ่เห็นกันซ้ำ
บ่ไหวคือกันข้อยต้อง
บ่ไป
ว่า
เออ
อั่นฮอดบ่ไปหาฮอด
ข้อยว่าสิมาข้อยว่าสิลางานมาซ้ำบ่มีผู้ใดเป็นหมู่เป็นห่วงแหมคิดนำแหม
เรือนโคกยาย
เออก็คิดนำเนาะอยู่ผู้เดียวก็รู้ว่าเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
ก็คือน้ำน่ะ
เออก็เทิงฮากเทิงขี้ก็จักสิว่าจั่งใด
ที่แม่ก็โทรมาบ่เซาเลย
เอ้าเอ้า
บ่คล่องได้ดอกลูกบ่คล่องได้ดอก
แซ่บบ่ล่ะ
นี่ล่ะพอมีหมู่
อีรวย
บ่คอกก็ได้ดอกล่ะอีรวยบ่ออกมาดอก
ก็หมู่ พอมีหมู่ก็หมู่หลายเห็นบ่น้องธูปมาอยู่นำย่าเด้อ เข้าใจบ่
น้องทูสิมาอยู่ให้น้องเทียนสิมาอยู่
มาอยู่นำย่า มาอยู่ทั้งสองเลย
อืม
ผู้ใดสิมาอยู่นำยา
กินโลดล่ะกินนำกันล่ะ
มาอยู่ก็สร้างแล้วงัวคันบ่มาอยู่เอางัวห้าหกตัวอยู่หั้นเอาให้อีรวยเบิด
งัวออก งัวออกอีกลูกออกลูกอีกแล้ว
เออทันได้ไปเบิ่งงัวอยู่แต่นอนตื่นพู้นล่ะ ปาง มาถามกันน่ะสิมาอยู่บ่นำอีย่า
มาเอาขนมแม่ลูกหลาไม่กินขนมแล้ว
มาอยู่นำอีย่าบ่ อยู่บ่
อืม
บ่อยู่งัวห้าหกตัวกูให้
ให้บักจีโน่เหมือนเลยติ
พารวยเบิด ให้จีโน่พร้อมให้รวยพร้อมเบิ่งแบ่งกัน
เมื่อในเซ็ตจมูกให้แล้ว
นี่ดีแล้วบ่นี่
อีนี่เป็น จมูกว่าทั้งขาดปันสองอันนั่นว่ะ
นี่แล้วบ่นี่
นี่อันนี้คือยังมาคนเมีย
เป็นสาวแล้วใส่เบิ่งกันมาไกลๆมาอีพ่อกันนะ
กินอยู่
เดี๋ยวยางมานี่ก่อน
กินอยู่ไฟเตียงเอาไว้สักกัน
ปาง
ไว้เอามาไว้ยองไว้ซั่น ยองใส่กัน
ยางมานี่ก่อนเร็วๆ
ไปหาอีพ่อบัดนั้นก็ไอ้ไปอยู่น้ำอีพ่อ
เดี๋ยวปีหน้าว่า
มันเป็นลูกไผเป็นลูกพ่อตับจนเขาถามอ่ะไปอีเที่ยวถามอ่ะ
แม่นปีหน้าก็ได้ลูกเขยแล้วบ่ มาเบิ่งกันนะปีหน้าสิบ่ได้ลูกเขยซะติ ฮึ
เขาถามย้ำไหนมิจะเป็นลูกพ่อตับว่าเป็นลูกพ่อแปลกยักเตีย
เด้ มันสิได้ลูกเขยซะติปีหน้า
จะได้ลูกไผบ่อีพ่อ
ว่าหันลึงว่าหัน
บ่ตันลึง
คันเดือ
บ่เห็นกันโดนก็เลยบ่ลึง
เราก็เห็นกันก็โดนสิ
อันลึงแล้ว
เขิน
กินแม่จะไปเทเล่นเละเล่น
กินลูกละ
อย่าเฮ็ดเล่นมันเทือน
จับกินเลย นั่นแหละอร่อยมาก
หังใหญ่มาหังคือพ่อคักเนาะโอ้หาต้มตอนเอ้ยผู้เดียวกัน
คือบอกแปลกครับ
ก็แม่นผู้เดียวกัน
โอ้ยอยากกิน
บักหนึ่งละหลอดว่าซั่นนี่เบิ่ง ให้ถูก
จอย
เอาไปยืนเฮียงกันเหมือนกันนะผู้ใดตัวน้อยใหญ่กว่ากัน ไปล่ะเข้าไปแล้ว อย่าระวังพารวยออกมาเด้อมันสิคร้านจับ
นั่งได้บ่ล่ะแม่สอนนั่งบ่ได้ถึงจะนั่งแล้ว
โอ้ยมันสิถึงยา
มันสิถือยาน่ะนะ
ตัวถัด
แล้วหากะสร้างหรอก ไปเอาอันซ่อนมาไปสิมาตักปลาแดกบองกินเร็ว
ก็ซ่อนมาให้พ่อไป
ๆด่วนๆ ไป
ว่าแม่นต้นนี่นี่
เทียน
มันมีดอกปัญหาล่ะ
ไปเอาปลาแดก
ไปเอาซ่อนน้ำยา
ไปเอาซ่อนมา
ไปในครัว
เอาเนี้ยบอกน้าวไง
อย่าลูกเถอะ
โจกเลย
มีบักนาวใหญ่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบีบเบิดนี่นี่
อีก3 เดือนกับบ่เบิด
บีบใส่ขวดนะ <laughs>
อีกก็กวดไว้แต่ล่างถวยล่างบวงไปมันบัก
บักนาวใหญ่บักเวอร์ดอกอันนี้
ก็บอก
เบอร์ได้บักนาวมานะ
ถ้าว่าบักนาว
มันจะ
มัน
นี่ล่ะ
บอกว่าถ้าตำก็เลยลืม
เอา
ของฮุงมีอยู่ยาย
คือว่าอย่างว่า
แล้วกำลังตำ
บ่มันนั่นนั่นอยู่ นั่นนั่นลูกไอ้นั่นเอามา
สารสิว่าสิน้อยก่อนเลยถ่าเด็กหน่อยทุกนี้อย่าขึ้นไป
ถุงหนึ่ง
ลงมาคน
กินข้าวมันเอาไว้
แล้วขึ้นไปเปิดห้องเด้อ
แกขึ้นไปได้อล่ะเพิ่นนอนอยู่หันลูกมา
เพิ่นนอนนะเนี่ยเพิ่นนอนจะขึ้นไป
กินข้าววะ ตำบักหุ่งกับไข่ต้ม
ลงมาแม่ละ
แล้วซีมันก่อนแซ่บบ่ รสชาติบ่ อื้อหือ เป๊ะอยู่แล้วปลาแดกปากแดง
อีหยังล่ะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางอันนี้ปีหนึ่งซื้อมา
เออนั่นล่ะจังหวะจังว่า
ที่เหยียบรีโมทเนาะ
คือว่าไปอยู่ระยองนำพ่อสูว่ะ อีพ่อซื้อมอไซค์ใหม่เด้ บ่ไปขี่นำเขาติ เขาซื้อมอไซค์ใหม่
ขี่บ่ได้หลายคนดอก มอไซค์
ขี่รถผู้หนึ่งก็นั่งหน้าผู้หนึ่งก็ขี่ตะกร้า
อืม
ปิดประตูเร็วๆ น้องอีรวยสิออกเร็วๆ เทียนไปปิดประตู
อันนี้เราก็
เร็วๆ แล่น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 จิ้นจิ้นไปปิดประตูเร็วๆ
บ่ได้กินหยังกันแล้ว
อีรวยสิออก
เอาแตะลูกคนตัว
มันเห็นจิลินปิดไว้
เออ มันเห็นจริงนี่มันสินำมา
มันสิเหยียบเงี้ยหมดนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปปิดประตูเร็วๆ
อีหล่าปิดประตูเข้ามาล่ะ
ปิดประตู เออ ปิด นั่นละ อีรวยมันสิออก อีพ่อคันกลับแหม
มึงเจ้านี่ก็ไปไล่จับอยู่ทางนอกคน
แล่นนำมาซั่น
บักนาว
นี่ลูกสาวล่ะ เป็นสาวแล้ว
เอาไปไว้ไป
เป็นสาวแล้วเด้นี่
ลูกสาวหล่าเป็นสาวหันตาใหญ่เป็นก้าว
บาดเอาขาวนะ
ถ้าใหญ่ใส่หันหน้ามันก็แม่นสิได้ลูกเขยติปีหน้านี่นะ
เหยียบมัน
เอ้ย มาอีพ่อดมนะ หอมเนี่ยเร็วๆ ให้ดมเนี่ยเห็นว่าก็ได้
ยายเขามามากินข้าวกัน
อย่าจะยิงหลาย
มามา
นั่งดี
อย่าจะยิงหลายมาให้ดมแหน่แม่
มาตำอีกครกหนึ่งอยู่
หุ่นทาใหญ่มึงบ่ให้มึงแท้ว่า
วันนั้นคือว่าสินุ่งชุดหมอลำสิไปขึ้นเวทีเต้นน้ำพี่พ่อ
ว่า สิปั่นงัวให้ผู้ละโตบ่ได้แล้วไอ้ปาม ได้แต่ไอ้ธูปกับไอ้เทียน
ก็แต่เขาไปเลี้ยงเอา
แม่อยากกินอันนี้
จะกินหยังลูก
บ่ให้ไปเลี้ยงแล้วแม่เลี้ยง
กินโลดล่ะกินโลด
ให้มาเลี้ยงเอาแล้ว
หยิบเอา หยิบเอาเนี่ยน่ะ
มันฮ้อนติลูกล่ะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนติ
เมื่อแมวหายมาแม่เป้าหาย
ลูกหมูลูกหมูยา ต้มลูกหมู
ย่าคือสิกินข้าวแซ่บเนาะลูกหลานครบ
มาไม่ยายลูก
บ่ป่วยดอกมื้อนี้เซาละเซาแล้วมื้อนี้
ยาย
มาเนี่ยน่ะผมมากินไหมตำ
เซาแล้ว
เอาเบิ่งแม่เป้าให้
นั่น
มันฮ้อนติล่ะ
พี่อวยมาทางพี่เนี่ยน่ะอวยมาทางพี่
ไปดีกว่าไปดีกว่าอะกินข้าวบัดนี้เรา
เอา
อะไรยายลงนัดเนี่ยมา